ถ้าเราลองมาดูข้อมูลตัวเลขการเกิดของเด็กไทยในแต่ละปีเนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่า ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีตัวเลขเด็กที่เกิดเนี่ยนะคะในแต่ละปีเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ เด็กตอนนี้เนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็จะอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งจริงเด็กที่อายุ ยี่สิบสี่ ปีณขณะนี้เนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยก็น่าจะจบในระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน คนจากการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็พบว่ามีเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีโอกาสได้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีเพียง สามในสี่ เท่านั้นนะคะที่จบการศึกษา ในขณะที่ในจำนวนนี้นะคะ เด็กที่จบแค่ หนึ่งพันสองร้อย คนจาก หนึ่งหมื่นสองพัน คน คือเด็กที่จบมหาลัยแล้วได้งานทำในปีแรก ในขณะที่เด็กอีก สองพันสี่ร้อย คนเนี่ยจบมาแล้วก็ยังตกงานอยู่นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเลขด้านล่าง ซึ่งเป็นตัวเลขของเด็กกลุ่มใหญ่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะเรียนได้แค่ถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาภาคบังคับ แล้วก็ต้องออกไปทำงานนะคะ ถ้ามองสถานการณ์การทำงานแล้วเนี่ยนะคะ เราก็พบว่าแรงงานส่วนหนึ่งเพียงแค่หนึ่งในสามเนี่ยคือแรงงานที่มีนายจ้าง ในขณะที่แรงงานอีกส่วนหนึ่งประมาณสองในสามเนี่ยคือแรงงานที่กลับไปทำมาหากินอยู่ในท้องถิ่นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอย ค้าขาย ไปรับจ้างอยู่ในชุมชนท้องถิ่นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มประชากรที่อยู่ในการดูแลของท้องถิ่นแทบทั้งสิ้นนะคะ แล้วถ้ามอง แรงงานอีกส่วนหนึ่งที่เข้าไปทำงานในหน่วยงานหรือว่าสถานประกอบการนะคะ แรงงานกลุ่มนี้มีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน เราจะเห็นภาพสองด้านนะคะ ภาพหนึ่งคือเป็นความเห็นของนายจ้าง ในขณะที่ทางด้านขวาเนี่ยเป็นความเห็นของลูกจ้างนะคะ ในตัวลูกจ้างเองเนี่ยก็จะมองว่าตัวเองเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็มีทักษะในการทำงานเกือบทุกด้านนะคะ มีเพียงจุดเดียวที่สำคัญก็คือยังเป็นจุดอ่อนในความคิดของลูกจ้างนะคะ ก็คือเรื่องของความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ในขณะที่ถ้าเรามองข้อมูลทางฝั่งนายจ้างนะคะ นายจ้างมีความเห็นว่า ลูกจ้างไม่ได้แค่มีจุดอ่อนหรือมีปัญหาแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น ยังมีทักษะอื่นๆอีกที่ยังเป็นจุดด้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีนะคะ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ความสามารถในการคิด ความสามารถในการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม การดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัว การทำงานกับคนอื่นเป็นทีม การสื่อสาร การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานแทบทั้งสิ้น แล้วก็ยังเป็นทักษะที่แรงงานไทยเนี่ยยังยังขาดอยู่นะคะ แล้วถ้าเรามองเชื่อมโยงไปถึงทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะเห็นว่าไม่ใช่แค่สาระวิชาหลักในช่องสีเขียวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นจุดเน้นนะคะ จะเห็นว่าทักษะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้เพียงสาระวิชาหรือว่าเนื้อหาความรู้เท่านั้นที่เป็นจุดเน้น ยังมีทักษะอื่นๆอีกนะคะ ที่ทุกท่านอาจจะเห็นว่าในอยู่ในส่วนสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการทำงาน ทักษะในการดำรงชีวิตนะคะ ทักษะการคิด ทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยี ซึ่ง ทักษะเหล่านี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพ ในขณะที่เราก็จะเห็นภาพอีกส่วนหนึ่งที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่าก็จะสอดคล้องกับทักษะที่แรงงานไทยยังขาดอยู่นะคะ ก็เป็นทักษะเดียวกับทักษะที่ต้องพัฒนาผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ จุดเน้นที่สำคัญหรือว่าจุดที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ดีเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาทักษะนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ว่ามีความรู้ แต่ต้องสามารถทำเป็นนะคะ มีความสามารถที่จะลงมือทำได้ รู้จริงแล้วก็ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นในการสอน ทักษะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดที่ครูก็ยังไม่ไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่นักนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ ในการสอนให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดทักษะ ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ รูปแบบของการพัฒนาครูก็ใช้วิธีการส่งครูไปอบรม ซึ่ง การอบรมเนี่ยก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่นักนะคะ จากการประชุมอภิวัฒน์การเรียนรู้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีบทสรุปสำคัญประการหนึ่งว่าในการพัฒนาครูที่ส่งเสริมถึง คุณภาพการเรียนการสอนเนี่ย เราจะต้องเน้นให้ครูเนี่ยได้มีการเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่มครูเอง มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แบ่งปันความรู้ แล้วก็บทเรียนที่ได้จากการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มของครูเอง เพื่อที่หนึ่งก็คือเพื่อพัฒนา ตัวครูอย่างต่อเนื่องนะคะ อันที่สองก็คือเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน สุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็จะตกลงที่ที่เด็กก็คือคุณภาพของนักเรียนนั่นเองนะคะ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาครู การพัฒนาการเรียนการสอน การพัฒนาผู้เรียนต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในโรงเรียนทั้งสิ้นนะคะ จุดปฏิบัติการหรือว่าจุดคานงัดที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนะคะ